อย่าให้เป็นห้อย ไม่จำเป็นไม่เป็นรอยนะคะ เป็นรอยเราให้เย็บตามตะเข็บเดิมนะ อย่าเคลื่อนนะคะ
ทางนี้ก็ฉลาดกว่ามันอยู่
อันนี้วิธีทำ เข้าซิปนะคะ แบบกระเป๋ายาว เนี่ยค่ะ ใส่ฟันกับเนื้อผ้าก่อนนะคะ ระยะให้เท่ากันนะคะ ช่อง ติดที่ผ้าก่อน อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับซิปยาวติดกระเป๋านะคะ ผ้าสองข้างก็คือเป็นขอบกระเป๋านะคะ ซิปจะอยู่ตรงกลาง วิธี เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่หัวซิปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หัวซิปของเขานะคะ ตอนนี้คือประกอบไอ้นี่ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ สังเกตการเย็บนะคะ เนี่ย แล้วก็เข้าหัวซิปนะคะ ใส่หัวซิป ไหนไปเอาไอ้หัวซิปมาใส่ดูสิ ไหน อุ๊บ เอาไหนลองใส่ให้คุณลูกค้าดูสิ นั้นตัดออก เอ๊ะ นี่ อย่าให้โดนฟันมันนะคะ เดี๋ยวกัน คมกรรไกรเรามันไม่นี่
อืม
มันจะมีร่องของมันอยู่ค่ะ คุณตัดได้ แต่ว่าอย่าไป ตัดตรงเหล็กอะค่ะ เดี๋ยวทีนี้มัน ตัดได้ โอเค นั่นแหละ แค่ เราไม่ต้องไปขึ้นไอ้ เหล็กก็พอ เนี่ยค่ะ ใส่ตรง นี่ ดูพนักงานหัดใส่นะคะ รู้เหลี่ยมรู้ลายเขาหรือเปล่า ถ้าเหลี่ยมมันจะใส่เข้าง่ายมากค่ะ ถ้าตรงไหนถ้ารู้สึกว่ามันสะกิดเราแค่เปลี่ยนข้างก็ได้นะคะ
อืม
ฝั่งโน้นลองดูสิคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ การใส่ที่ดีควรวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงๆเลยค่ะ การจับก็สำคัญนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่หัวซิป
อ๋อ อย่างนี้ไม่ถนัดว่ะ
ลองให้มือ ลองให้ช่างที่ร้านทำให้ดูอะค่ะ ขอโทษนะ